สวัสดีครับ ChatGPT คุณคิดว่า Voice Mode ของคุณเจ๋งกว่าของ Perplexity จริงหรือไม่ สวัสดีครับ Perplexity
สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยเหลือหรือสอบถามไหมครับ
อะไรคือจุดเด่นของ Voice Mode ที่ Perplexity สามารถเอาชนะ ChatGPT ได้
จุดเด่นของ Voice Mode ที่ Perplexity สามารถเอาชนะ ChatGPT ได้คือ การตอบสนองที่รวดเร็วและประทับใจผู้ใช้ นอกจากนี้ยังสามารถพูดคุยตอบโต้กับผู้ใช้ด้วยเสียง ทำให้ประสบการณ์การใช้งานเป็นธรรมชาติมากขึ้น ความสามารถในการใช้งานของ Voice Mode ยังรวมถึงการเข้าใจและตอบคำถามได้อย่างแม่นยำและครอบคลุม ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในสถานการณ์ที่หลากหลาย และยังเปิดโอกาสให้ผู้ใช้ติดต่อสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย ครับ
AI Battle ศึกประลองฟีเจอร์ Voice Mode ใครจะเป็นผู้ชนะมาติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีการแข่งขันสุดดุเดือดนะครับ ระหว่าง ChatGPT และ Perplexity นะครับ ซึ่งเป็น 2 AI ยอดนิยมในตอนนี้นะครับ โดยการแข่งขันในวันนี้นะครับ ผมจะใช้โหมดที่เรียกว่า Voice Mode นะครับ และจะมี 4 ภารกิจให้ AI เนี่ยได้ประชันฝีมือกันดังนี้ครับ ภารกิจที่ 1 นะครับ Speed Challenge ครับสำหรับโจทย์ในการแข่งขันภารกิจแรกนะครับ ผมจะมีคำถาม และระหว่างที่ AI เนี่ยกำลังตอบอะไรบางอย่างมาอยู่นะครับ ผมก็จะมีการขัดจังหวะด้วยเพื่อที่จะดูความเร็วในการตอบคำถามนั่นเองครับ สภาพอากาศในกรุงเทพมหานครวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สภาพอากาศในกรุงเทพวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส
ขอเฉพาะเขตห้วยขวางได้ไหม
ต่ำสุด 27 องศาเซลเซียส คาดว่าจะมีเมฆแปรปรวนตลอดทั้งวัน
ขอเฉพาะเขตห้วยขวางได้ไหม
สภาพอากาศในห้วยขวางวันนี้มีเมฆแปรปรวนตลอดทั้งวัน อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 27 องศาเซลเซียส
สภาพอากาศในกรุงเทพมหานครวันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้กรุงเทพมหานครมีอากาศร้อน โดยอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 37-38 องศาเซลเซียส
ขอโทษที แล้วถ้าเป็นเฉพาะในเขตห้วยขวางล่ะ
ในเขตห้วยขวางวันนี้อากาศร้อนครับ อุณหภูมิสูงสุดอาจจะถึง 37-38 องศาเซลเซียส และมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่ ควรดูแลสุขภาพและหลีกเลี่ยงการออกแดดจัดนานๆนะครับ
ภารกิจที่ 2 นะครับ Accuracy and Intelligence นะครับสำหรับโจทย์ในภารกิจที่ 2 นะครับ ผมจะทดสอบถาม AI ทั้ง 2 ค่ายนะครับ เกี่ยวกับคำถามที่ AI เนี่ยจำเป็นจะต้องไปหาข้อมูล แล้วก็เพื่อทดสอบความแม่นยำด้วยนั่นเองครับ ใครคือประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกาคนปัจจุบันครับ
โดนัลด์ ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนปัจจุบันครับ เขาเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2555 หลังจากชนะการเลือกตั้งในปี 2024
ประธานาธิบดีคนปัจจุบันของสหรัฐอเมริกาในปี 2025 คือนายโดนัลด์ทรัมป์ เขาเริ่มดำรงตำแหน่งในสมัยที่ 2 ของเขาตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม 2025 หลังจากชนะการเลือกตั้งในปี 2024
ภารกิจที่ 3 นะครับ Office Assistant Mode นะครับสำหรับภารกิจที่ 3 นี้เนี่ยก็จะเป็น use case ในเชิงการใช้งานเสมือนเป็นผู้ช่วยในการทำงานนั่นเองครับ ช่วยอธิบายเรื่อง SEO ให้ฟังหน่อย โดยที่เอาเวอร์ชันง่ายๆ เหมือนกับคนที่เพิ่งจะมาทำงานด้าน Marketing ครับ
แน่นอนครับ SEO หรือ Search Engine Optimization คือกระบวนการปรับแต่งเว็บไซต์ให้ติดอันดับสูงในผลการค้นหาของ Google หรือ Search Engine อื่น ๆ เวลาคุณค้นหาด้วยคำที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ หรือเนื้อหาในเว็บไซต์ของคุณ หลักๆ แล้วมี 2 ส่วนที่สำคัญคือ การปรับแต่งเนื้อหา on page SEO เช่น การใช้คีย์เวิร์ดที่เหมาะสมในบทความ การตั้งชื่อเรื่อง และการทำให้เว็บไซต์ใช้งานง่าย การปรับแต่งภายนอกเว็บไซต์ off page SEO เช่น การสร้างลิงก์จากเว็บไซต์อื่น ๆ เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ เป้าหมายของ SEO คือการเพิ่มจำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์อย่างมีคุณภาพ เพื่อสร้างโอกาสในการทำธุรกิจครับ
SEO ย่อมาจาก Search Engine Optimization หมายถึงการปรับแต่งเว็บไซต์ให้ตรงกับสิ่งที่เครื่องมือค้นหาอย่าง Google ต้องการ เพื่อให้เว็บไซต์ของคุณปรากฏอยู่ในอันดับต้นๆของผลการค้นหา ซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสให้คนเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์มากขึ้น เทคนิคสำคัญเช่น การใช้คำค้นหาที่เหมาะสม การปรับแต่งเนื้อหา และการสร้างลิงก์ที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์อื่นๆ ค่ะ
ภารกิจที่ 4 นะครับ Personality and Natural Voice นะครับสำหรับภารกิจสุดท้ายนะครับ ผมก็จะทดสอบ AI นะครับว่ามีความใกล้เคียงกับมนุษย์มากแค่ไหนนะครับ รวมไปถึงทั้งวิธีการพูด แล้วก็ภาษาที่เขาจะดูเป็นธรรมชาติหรือเปล่านะครับ ช่วยเล่าเรื่องตลกให้ฟังหน่อยสิ
ได้เลย มีชายคนหนึ่งเดินเข้าร้านขายสัตว์ แล้วบอกว่าขอซื้อปลาอโรวาน่าสองตัวครับ คนขายเลยถามว่าจะเอาตัวผู้หรือตัวเมียคะ ชายคนนั้นตอบว่า เอาตัวเมียครับ เพราะผมอยากได้ปลาที่อโรวาน่าครับ Oh no <laughs> ชอบเป้า ได้รับเรื่องอะไรมาอย่างด้วยจ้า <laughs> เลยข้อนี้ดีขึ้นนะครับสงันบาย
แล้วถ้าเป็นเรื่องผีล่ะ คุณช่วยเล่าเรื่องผีที่มันดูน่ากลัวให้ฟังหน่อยสิ
โอเคครับ มีเพื่อนกลุ่มหนึ่งไปเที่ยวป่าด้วยกัน พอตกบ่ายนะ พวกเขาก็เดินไปเจอบ้านร้างกลางป่า จึงตัดสินใจเข้าไปพัก พอตกดึกทุกคนหลับกันหมดแล้ว มีคนหนึ่งได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นมา เขาลุกขึ้นไปดู เห็นเงาดำๆผ่านหน้าต่างไป จึงรีบปลุกเพื่อนๆ แต่พอหันกลับไปเขาเห็นเงานั้นยืนอยู่ข้างหลังเพื่อนคนหนึ่ง แล้วเงานั้นก็ค่อยๆหายไป ทุกคนตื่นเช้ามาพบว่าเพื่อนคนที่เจอเงานั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย แล้วก็ไม่เคยเจอเขาอีกเลย น่ากลัวใช่ไหมครับ
คุณช่วยเล่าเรื่องตลกที่จะทำให้ผมหัวเราะก๊ากหน่อยสิ
มีชาวสวนคนหนึ่งปลูกต้นไม้ไว้เต็มสวนละ วันหนึ่งเขาเห็นว่าต้นไม้ของเขาไม่โตขึ้นเลย ก็เลยลองไปถามต้นไม้ ต้นไม้ตอบว่า ก็ผมไม่มีแรงงอกนะครับ ชาวสวนก็งง เลยถามว่าทำไมไม่มีแรงงอกล่ะ ต้นไม้ตอบว่า ก็คุณรดน้ำผมด้วยกาแฟทุกวัน ผมไม่ได้นอนเลยครับ
แล้วถ้าเป็นเรื่องผีที่จะทำให้ผมรู้สึกกลัวมากๆเลยล่ะ
มีผีสาวตนหนึ่งเฝ้าบ้านร้างอยู่ คืนหนึ่งเธอเห็นคนเดินผ่านก็เลยออกมาขู่ คนเดินผ่านตกใจถามว่า จะมาหลอกผมเหรอ ผีสาวตอบ เปล่าค่ะ หนูแค่เหงา อยากได้เพื่อนคุย คนเดินผ่านโล่งใจนิดหน่อยเลยคุยด้วย แล้วถามว่าเธอชื่ออะไร ผีสาวตอบ หนูชื่อผีมะลิค่ะ คนเดินผ่านยิ้มแล้วถามต่อว่า แล้วทำไมถึงมาที่นี่ ผีมะลิตอบ เพราะหนูโดนขับไล่ออกจากบ้าน เขาบอกว่าหนูชอบฟังเพลงเสียงดัง
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 4 ภารกิจ AI battle ศึกประลองฟีเจอร์ Voice Mode ระหว่าง ChatGPT และ Perplexity นะครับ โอ้โห บอกเลยตัดสินใจยากมาก ๆ เลยนะครับ แล้วถ้าผมให้คุณเนี่ยเป็นกรรมการในการตัดสินใจในครั้งนี้เนี่ย คุณคิดว่า Voice Mode ของ ChatGPT หรือ Perplexity อันไหนดีกว่ากัน และชอบอะไรบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ